มานะครับผม 900,000 กับ1,200,000นะครับฝั่งนู้นยังไม่เป็นเมกาเดียนซี่นะครับแต่ว่าตัวเราโปเกมอนหลายตัวก็ดาวค่อนข้างเยอะนะครับ11 12 ดาวกันทั้งนั้นเปิดก่อนนะฮะโดเขาเปิดก่อนโดเราตามหลังเนคอสมาเขา speed เร็วกว่าเนคอสมาเราโดนล็อกจาก passive เนคอสมาของเขานะครับรอบนี้ไม่ได้ตีนะฮะและตัวของ speed ฝั่งเขาเนี่ยเหมือนว่าจะเยอะกว่าทั้งทีมเลยนะหมาโล่สกิดไป1ทีมิวก็สกิดกลับไปอีก1ทีแต่โล่ยังไม่แตกเซเลบี้ ulti มาก่อน1ครั้งทำการลดเกจอีกฝั่งไปนะฮะในจังหวะนี้ ทำอะไรได้บ้างหรือเปล่าเซเลบี้ตัวนี้นอกจากแจก buff ตัวของใบไม้แล้วเนี่ย มาชาโดเราสิงหัวไปก่อนที่เนคอสมานะฮะผมเกจเด้งค่อนข้างเร็วมากนะฮะเป็นตัวเติมเกจที่ค่อนข้างดีเนคอสมายิงไป1ทีเนคอสมาฝั่งนู้น skill follow up มานะฮะ1ครั้งหมาโล่รอบนี้ได้ ulti อีกแล้วนะฮะ ulti ไปที่กราดอนแต่กราดอนมีใบไม้แปะอยู่นะฮะต่อให้โดน damage เยอะก็ไม่น่าจะตายนะน่าจะเด้งเลือดกลับมาแต่ damage ล่อไป1,600,000นะรอบนี้นะฮะใบไม้หลุดหรือเปล่าไม่หลุดนะผมลดไปแค่นิดเดียวถึกมากจริงๆฮะเซเลบี้แปะดอกไม้ไปที่กราดอนอีกรอบนึงนะผมหมิวก็ตีธรรมดาไปไม่เข้านะฮะเซเลบี้ฝั่งเขาก็มีเหมือนกันนะฮะเดียนซี่เราก็ buff แล้ว buff อีกนะฮะยังไม่ปล่อย ulti ไม่ทำอะไรสักทีเนาะตัวของมิวทูเรามิวออริจิน <laughs> มีเรียกมิวทูทุกทีเลย แปลงร่างแล้วนะครับผมตอนนี้แปลงเป็นฟูดิน ulti ตัวของเนคอสมาลงที่หัวตัวของดินที่ฝั่งเขาตายไปก่อนนะฮะจังหวะนี้ฟูดินนะทำการ ulti มาแล้วครับผมมีใครติดแข็งบ้างแข็งไปทั้งหมด3ตัวนะโอ้โหเอาเรื่องจัดๆนะฮะแต่ว่าเหมือนมิวจะโดนกระทืบพื้นแล้วก็หายไปจากเกมแล้วนะฮะจากตัวของ skill ตัวของกาดอนที่ยังไม่เป็นไพมอนเลยด้วยซ้ำนะฮะจังหวะนี้โดต่อยไปที่ใครไม่รู้โดนไปล้านกว่าแต่ว่ายังไม่ตายนะฮะเพราะใบไม้ติดหลายใบมากเลยฮะ หมาโล่เราเลือดมิดหลอดแล้วตอนนี้ไม่รู้จะตายหรือยังนะฮะเนคอสมา ulti มาที่เดียนซี่ของเรารอบนี้จะรอดไหม มีใบไม้หรือเปล่าถ้าไม่มีตัวน่าจะแตกแต่มีใบไม้ save ชีวิตไปได้1ครั้งนะฮะหมาโล่เราจากโลกไปแล้วฮะตอนนี้มาชาโดทำการจะกู้เกมกลับมาทำการต่อยเซเลบี้ไป2ทีแล้วก็ตายเดียนซี่กลางโลกกลับไปอีก1ครั้งแต่ลงที่ใคร ลงที่กาดอนกาดอนน่าจะตัวระเบิดแล้วรอบนี้แต่เขามีใบไม้ save อยู่นะฮะผมน่าจะยังไม่ตายนะฮะเด้งเลือดกลับมาเต็มหลอดนะฮะโดค่อยๆต่อยไปทีละนิดทีละนิดนะฮะ เซเลบี้ติดคือนะผมไม่ได้ ulti สักทีนะ โดทำการต่อยไปต่อยไปอีกครั้งหนึ่งต่อยไปอีกครั้งหนึ่งแล้วเดียนซี่เราต่อยธรรมดาโดก็ต่อยไปอีกทีหนึ่ง follow up แบบรัวๆเนคอสมาตอนนี้ฆ่าตัวสำคัญอย่างตัวของกาดอนไปได้แล้วแต่ก็ยังโดนติด skill อยู่จากลูนาร่าลูนาร่า ulti มาที่เนคอสมาตรงนี้น่าจะไม่รอดหรือเปล่า แรงไหมไม่รู้นะโดนไป2.7 ล้านตัวระเบิดครับผมโดนไป3ตัวแบบเต็มๆมาชาโดต่อยกลับไปในรอบนี้โดนใคร โดนใครไม่รู้200,000 300,000โดนดูลาน่าดิ400,000 490,000ไม่ตายครับผมเบาจัดเซเลบี้เปิด ulti ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งในรอบนี้น่าจะช่วย save ชีวิตให้ตัวของเดียซี่รอดชีวิตได้อีกนิดนึงหรือเปล่า แปะใบไม้แต่ใบไม้ถึงกับหลุดเดียนซี่กลาง ulti ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งไปที่เนคอสมารอบนี้โดนไปที่1,300,000และกลางโดมขึ้นมาน่าจะช่วยทำการฮิวเลือดให้กับเพื่อนขึ้นมาได้นิดหน่อยเนคอสมาฝั่งเขาล้มลุกคุกคานไปแล้วแต่มาชาโดตอนนี้กำลังสิงร่างลูนาร่าอยู่จะทำอะไรได้หรือเปล่านะฮะเด้งเลือดมาเต็มหลอดมาชาโดเขาต่อยกลับมา ต่อยหนึ่งต่อยสองต่อยไปที่เดียนซี่ต่อยสามต่อยสี่ต่อยห้าต่อยไปน่าจะหลักล้านน่าจะตัวระเบิดและเรียบร้อยที่เหลือก็มีเพียงแค่มาชาโดของเราแค่เท่านั้นแต่มาชาโดเราเก็บลูนาร่าเขาได้แล้วก็สิงหัวในคอสมาต่อนะครับออกมาจาก ulti รอบนี้ก็ต่อยไปที่น่าจะโดนในคอสมาแบบเต็มๆโดน1โดน2โดน3โดน4โดน5ในคอสมาน่าจะยังไม่ล้มนะ น่าจะยังโอ้ยโอ้โหต่อยตายเลยครับผม เหลือมาชาโดฝั่งเขาตัวเดียวนะครับปิดเกมมาที่เราหนึ่งครั้งนะผมโอ้โหทีมนี้เดือดมาก แต่มิวเราที่โดนกระทืบไปหาอย่างไวอะดิมิว Origin เรายังไม่ทันได้เฉิดฉายเลย